สวัสดีครับ ผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ชาวราศีกันย์นะครับ ดวงของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมจะในรูปแบบจักรราศีทั้งหมด สิบสอง ใบด้วยกันนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ตั้งจิตตั้งสมาธิไปพร้อมๆกับการสับไพ่นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งตนุไพ่ขึ้นเป็น สี่ไม้ ตำแหน่งที่สองนะครับ ตำแหน่งกระดุมพระไพ่ขึ้นเป็น แปดดาบ ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งสหัชชะไพ่ขึ้นเป็น แปดไม้ ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งพันธุไพ่ขึ้นเป็น หนึ่งเหรียญ ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งปุตตะไพ่ขึ้นเป็น The Empress ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งอริ ไพ่ขึ้นเป็น Strength ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ตำแหน่ง สามถ้วย ตำแหน่งปัตตนินะครับ ตำแหน่งที่แปด ตำแหน่งมรณะ ไพ่ขึ้นเป็น สิบไม้ ตำแหน่งที่ เก้านะครับ ตำแหน่งสุภะ ไพ่ขึ้นเป็น The Fool ตำแหน่งที่สิบนะครับ ตำแหน่งกัมมะ ไพ่ขึ้นเป็น The Sun ตำแหน่งที่สิบเอ็ดนะครับ ตำแหน่งลาภะ ไพ่ขึ้นเป็นสี่ดาบ ตำแหน่งที่สิบสองนะครับ ตำแหน่งวินาศ ไพ่ขึ้นเป็น อัศวินถือเหรียญ มาดูในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ปกปักรักษาชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมนะครับ ว่าจะเป็นเทพเทวาองค์ใด ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พระอินทร์นะครับ เทพเทวาที่ปกปักรักษาของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวานะครับ ไพ่ขึ้นเป็น เทพเทวาที่เป็นผู้ชายนะ เทพเทวาที่เป็นการเทพที่ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ เอ่อ เป็นเทพที่ ช่วยเหลือ เทพที่พลังงานเมตตานะครับ พลังงานของการปกปักรักษา พลังงานของการ สร้างบารมีนะครับจะเป็นได้ทั้งทั้งพระอินทร์นะครับเอ่อเป็นได้ทั้งเทพเทวดาประจำตัวนะครับครูบาอาจารย์อารักษ์นะหรือจะเป็นสายพ่อแก่ฤาษีนะครับหรือเป็นเทพเทวาที่เกี่ยวข้องกับ การปกปักรักษานั่นคือท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะครับเทพเทวาที่ปกปักรักษาหนุนนำช่วยเหลือทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จนะเมื่อคุณได้บูชาเมื่อคุณได้ศรัทธาเมื่อคุณได้กราบไหว้เมื่อคุณได้ เข้าหาจะมีแต่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ ชาวราศีกันย์นะครับโดดเด่นอันดับที่หนึ่งนั่นคือในเรื่องของการงานนะครับ การงานในตำแหน่งของ กัมมะนะครับไพ่ขึ้น The Sun นะ The Sun นี่เป็นไพ่ที่ดีที่สุดนะครับในสำรับไพ่ทาโร่เลยนะเออนะการงานมีโอกาสนะเป็นเหมือนแสงสว่างที่ เหมือนแบบแสงสปอตไลท์อ่ะพุ่งเข้าหาตัวคุณรุนคุณมีความโดดเด่นเออเป็นที่รักอืมเป็นที่ เอ่อได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเอ่อคนที่ทำงานคนที่กำลังหางานนะเออทำคนที่หางานก่อนนะคนที่หางานในช่วงนี้คุณจะไปทำงานที่ไหนเนี่ยโอกาสมันก็จะเริ่มมีเข้ามานะครับไพ่ตรงพลังงานของไพ่ถือไพ่หนึ่งเหรียญนะครับบ่งบอกเรื่องโอกาสมันเริ่มที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับอะไรก็ตามที่คุณตั้งใจเอาไว้เนี่ยคุณจะได้รับผลสำเร็จสำเร็จและมีโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยยิ่งไพ่เป็นขึ้นเป็นพระอินทร์เนี่ยคือคุณจะมีเมตตาต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณทุกคนเมื่อคุณได้เห็นคุณเมื่อเห็นศักยภาพคุณแล้วคุณไปสมัครสอบที่ไหนเนี่ยโอกาสก็จะมีมามากยิ่งขึ้นคนที่ทำงานประจำหรือราชการเนี่ยในช่วงนี้เป็นช่วงของการที่คุณได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะไพ่ขึ้นพระอินทร์ไพ่ขึ้นเป็นหนึ่งเหรียญไพ่ขึ้นเป็นสามถ้วยนะครับบ่งบอกว่ามันมีช่วงของการเอ่อได้รับโอกาสให้ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งต่างๆหรือ ช่องทางของโปรเจกต์ใหม่ๆซึ่งสิ่งนี้ต้องบอกว่ามันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบเหมือนกันนะไพ่ขึ้นตัวตนตัวคุณนะไพ่ขึ้นเป็นสี่ไม้นะครับในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกกังวลกลัวเหมือนกันเพราะว่าไพ่ขึ้นเป็นแปดดาบไพ่ขึ้นเป็นสี่ดาบคือมันเหมือนเป็นงานหนักงานหน่วงไพ่ขึ้นแปดไม้งานที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ยมันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แต่ก็มาพร้อมกับการแบกรับต้อง ทำให้สุดความสามารถจะได้มีความพัฒนาในเรื่องของการงานมีความก้าวหน้ามากขึ้นคนที่ทำงาน ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไพ่ขึ้น The Sun นะครับในเรื่องของการคิดนะในเรื่องของการออกไอเดียในเรื่องของการลงทุนทำอะไรในช่วงนี้มันมีความปังนะแต่ต้องใช้สติด้วยเดี๋ยวมึงงั้นจะพัง <laughs> นะคือในเรื่องของธุรกิจที่ทำเนี่ยมันต้องใช้การศึกษาหาความรู้เยอะพอไพ่ขึ้นแปดดาบกับสี่ดาบคือมันเหมือนนิ่งนอนใจไม่ได้มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่สามารถสคิปข้ามไปได้มันต้องศึกษาเยอะๆปรึกษาหุ้นส่วนนะหุ้นส่วนไพ่ขึ้นหุ้นส่วนดีไพ่ขึ้นสามถ้วยปรึกษาหุ้นส่วนหรือประชุมงานไม่ว่าจะเป็นลูกน้องนะลูกน้องก็ดีไม่ได้มีปัญหาแต่ว่ามีการประชุมกันบ่อยๆและจะทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดแล้วก็ทำให้เกิดความ สำเร็จในที่ต้องตั้งใจเอาไว้นั่นเองนะครับ โดดเด่นอันดับที่สองนะครับนั่นก็คือในเรื่องของความรักนะครับความรักมีความโดดเด่นนะเออไพ่ขึ้นสามถ้วยในตำแหน่งของปัตตนินะครับสามถ้วยบ่งบอกเรื่องความรักที่มีความรื่นเริงนะครับมีความสุขมีความเอ่อบันเทิงใจนะเออพอคนโสดก็มีคนเข้ามาแบบให้ได้คุยให้ได้พบให้ได้เจอนะมันมีการแบบแลกเปลี่ยนความรู้สึกมีคนเข้ามามากหน้าหลายตานะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครไพ่ขึ้นสี่ไม้คือการเริ่มต้นรักใหม่ๆก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับตัวคุณในเดือนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้ถ้าหากใครยังไม่ได้แต่งงานนะมีโอกาสนะครับวางแผนการแต่งงานในปีหน้าก็ได้เออมีหรือคุณวางแผนจะแต่งงานในปีนี้ในปีนี้ถ้าใครเป็นอย่างนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ <laughs> นะคือมันมีเรื่องของการเริ่มต้นร่วมกันนะถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนอนาคตให้มีความ เอ่อชื่นมื่นมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นเริ่มคิดวางแผนเออจะทำให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับหาการหาเงินหาทองการ ลงหลักปักฐานนะสร้างบ้านซื้อรถหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นการวางแผนร่วมกันมันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ซึ่งเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โดดเด่นอันดับที่สามนะครับนั่นคือในเรื่องของสุขภาพในตำแหน่งของอริไพ่ขึ้น Strength คือความแข็งแกร่งเออนะคุณมีความแข็งแกร่งตำแหน่งของวินาศไพ่ขึ้นเป็นอัศวินถือเหรียญนะคือความมั่นคงแกร่งและก็มั่นคงนั้นสุขภาพร่างกายของตัวคุณเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่มันน่าเป็นห่วงนะครับแต่ที่น่าเป็นห่วงมันเป็นในจุดของการที่ระวังมากกว่าระวังอะไรนะครับระวังเรื่องของการนอนหลับ พักผ่อนหรือการนอนหลับและการพักผ่อนให้เพียงพอใครทำงานดึกดึกดื่นๆนะมันเหมือนเป็นสุขภาพที่มันสะสมหมักหมมในอนาคตมากกว่านะครับตอนนี้มันยังไม่เกิดผลหรอกเพราะคุณยังเออใช้สุขภาพร่างกายแบบว่า ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเนี่ยต้องระมัดระวังในอนาคตเหมือนกันเพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพระยะยาวของคุณก็ระวังให้ดีนะครับอันดับที่สี่นะครับนั่นก็คือในเรื่องของ การเงินนะครับการเงินช่วงนี้นะมันตำแหน่งของกระดุมพระในไพ่เกินแปดดาบมันเหมือน มา ไตร่ตรองมาคิดมาทำมาจัดการเรื่องการเงินค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าการงานของคุณเนี่ยจะดีนะครับแต่มันเหมือนมีเรื่องบางเรื่องต้องจัดการเยอะในเรื่องของการเงินมันมีเงินมาเงินไปมันเหมือนมีเรื่องหนี้สินบางอย่างที่มันต้องจ่ายออกไปเยอะนะหามาได้มันก็ไปหมดแบบเนี้ยแต่มันก็อยู่ที่ว่าตัวคุณต้องจัดการเนี่ยไปเกินสี่ไม้คือคุณต้องมีการบริหารจัดการเริ่มต้นจะบริหารจัดการให้มันดีมากขึ้นอะไรที่เป็นหนี้สินก็จัดการให้เรียบร้อยในเดือนนี้นะครับเดือนหน้ามันจะดีขึ้นเพราะว่ายิ่งหากงานคุณดีเนี่ยโอกาสดีๆในอนาคตมันมาแล้วในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนยังไม่เหมือนกระเตื้องหรือดีขึ้นแบบเต็มร้อยแต่มันเป็นในจุดที่คุณสามารถจะค่อยๆจัดการไปได้นั่นเองนะครับมาดูที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะครับในเรื่องของการเงิน ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการรอคอย ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของตลบตะแลง ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความสมดุลนะครับในเรื่องของการเงินนะอนาคตมีโอกาสสมดุลมาจากงานที่คุณได้ทำด้วยความตั้งใจของตัวคุณจะได้รับเงินอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ต้องรอคอยแล้วก็ทำในสิ่งที่ควรทำนะครับในเรื่องของการหาเงินหาทองในเรื่องของการโปะหนี้โปะสินต่างๆนะครับทำให้มันเรียบร้อยอย่ามัวแต่รีรอนะมัวแต่รีรอมันทำให้ไม่ได้แก้ไขสักทีนะมัวแต่กลัวมัวแต่ไม่ทำคิดเยอะคิดมากเกินไปเนี่ย มันเหมือน กลับกลายเป็นว่าไม่ได้แก้ไขอะไรเลยในเรื่องของการเงินก็ต้องระมัดระวังให้ดีแนะนำให้คุณไปไหว้นะครับเป็นพระอินทร์ก็ได้นะหรือเป็นท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะเพื่อจะหนุนนำส่งเสริมให้การเงินการทองตัวคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับ แนะนำนะครับให้คุณไปไหว้นะครับพระอินทร์นะที่เกสรอมรินทร์นะครับ หรือคุณสามารถจะไปไหว้นะท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้หรือใกล้บ้านคุณนะครับมีท้าวเวสสุวรรณมีพระอินทร์ตามวัดตามวาหรือเทวสถานต่างๆก็ไปไหว้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเจาะจงเที่ยวที่หนึ่งเนาะเอาที่เราสะดวกเอาที่เรามั่นใจเอาที่เรารู้สึกไม่ลำบากตัวเองนะครับ อันดับที่ห้านั่นคือเรื่องของโชคลาภนะครับเออโชคลาภในช่วงนี้ไพ่ขึ้นเป็นสี่ดาบในตำแหน่งของลาภะนะโชคลาภรอนะเออนอนรอไปก่อนนะโชคลาภมันเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่มันยังไม่มาถึงสำหรับตัวคุณนะครับในเรื่องโชคลาภก็ยังไม่ต้องไปแบบเสี่ยงโชคเสี่ยงทายไม่ต้องไปเล่นหวยอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเกินไปนะใครเป็นสายโชคลาภใครเป็นสายหวยตัวเลขนะนะเออพักๆไว้ก่อนนะอ่ะมาถามเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะเสริมเรื่องโชคลาภของคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นไพ่เครียด ไพ่ขึ้นเป็นไพ่ ไขว่คว้า ไพ่ขึ้นเป็นไพ่รักษานะครับในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้ก็เสริมดวงเสริมบุญนะครับในเรื่องของการทำบุญสร้างกุศลตามวัดวารามต่างๆนะครับเพื่อจะเสริมให้คุณมีโชคมากขึ้นจะได้ไขว่คว้าแล้วก็เป็นเรื่องของการเอานำบุญเนี่ยมาต่อเติมให้มีเรื่องของโชคลาภมากขึ้นถึงแม้ในช่วงนี้ไม่มีแต่เราเป็นการสร้างเสริมบุญกุศลนะไปขอพรจากท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะครับถ้าใกล้บ้านคุณมีวัดวารามมีเทวสถานเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณก็ไปขอพรได้หรือไปที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดือนธันวาแล้วนะครับก็ถือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับเออถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าแล้วเนาะนะพลังงานหลายๆอย่างถ้าหากเจอพลังงานที่มันลบๆมาในปีหกแปดเราเริ่มต้นพลังงานสร้างพลังใหม่ๆในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าได้นะครับอะไรที่แล้วก็แล้วกันไปให้อภัยตัวเองและเริ่มต้นใหม่มีความสุขมีความสมหวังความร่ำรวยทุกๆคนทุกๆท่านนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ